สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้ำฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับเจ้าตัว Attrage ตัวเริ่มต้นค่ะ แต่ฟังก์ชันด้านในเป็นแบบตัวท็อปเลย เพราะว่าน้ำฟ้าแถมให้ลูกค้าเป็นเบาะหนังค่ะ และมาดูด้านหน้ากันนะคะ มาดูใกล้ๆ ด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้า Attrage สีแบบนี้เป็นตัวอักษรสีบรอนซ์เงิน สวยมากแล้วก็ตัดขีดด้วยตัว A เป็นสีแดงสวยสุดๆ และที่สำคัญนะคะไฮไลท์ของตรงนี้เลยก็คือตัวสเกิร์ตรอบคันของ Sport Rider ค่ะ อันนี้มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ รุ่นนี้มีไฟตัดหมอกแล้วก็รถคันนี้เนี่ยลูกค้าเปลี่ยนเป็นไฟแบบ LED ค่ะ และที่สำคัญนะคะ แต่งรอบคันจริงๆเลยคันนี้ก็คือเป็นล้อแม็ก สีดำแบบนี้ แล้วก็ตัดด้วยดิสเบรกสีแดงกับลูกค้าเลย มาดูภายในเบาะหนังกันนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของภายในเบาะหนังของตัวรถ Attrage นะคะ อันนี้ที่ลูกค้าได้ไปเนาะ เป็นอันนี้เบาะหนังลูกค้าเลือกลายเองเลย เป็นเบาะหนังคลิปแบบนี้เป็นสีดำ ถ้าหากใครสนใจอยากออกรถ Attrage แต่งเต็มแล้วก็ผ่อนไม่เกิน 6,200 บาทเนี่ย แล้วก็ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 20,000 บาท สามารถติดต่อทักเบอร์นี้มาได้เลยนะคะ